โอมิชเปอร์วอลเลเกนี่เลเกฮัลเลเก ยาปะกอยาเล จอสปี มีเลจอแต่เลโซโซ ก็ไว้ดาเนเสมอเฉลิมสิริวงศ์ชัย แต่นี่ยายจะเกิดเฮตเตปอเลเปล บาคาคือเล เก็บเก็บควารกาเมเลปัตเตปรลอสะ เตวดาปรลอสะเตปอเลเปลเลบาคาคือจอปาเดเลจอโพเค จะตาอุดพลืจะกเตรกว่าดับเบิลกันนาไม่มือเดไลค์แชร์คอมเมนต์กันนาไม่มือบาเด ไลค์แชร์คอมเมนต์เจ มออาเตวดาเลดีอี เตดาปะจอปาอุรกาอภมมืออุรกาเจ อภมมือกาดูเก็บผู้เก็บแปเกตละ ไม่เตเลปะเกดตะกมูเนกเกลนักเอก อันนอกเกเตเนี่ยกเกล ปะเลเกกเตนี่ลอ เทวดาสัพพมูรกาบัชาสักมัทบกาอ สักเมื่อเนอวะมอจะเลปะเลกเฮเอสัพพมือเซเนกบะเม ปะเลเลโอก็สัพพมือเซเจ พอข้อในบลอเนจอปาเนเลผ้าอภมือเล่าเลกปาเนี่ย เลกปากันเนเลพัดโดเลพัดทอเน เลเลผ้าพมือโลเลกปาเนเนไม่แลนึบะเลเลเลโคเน ไม่แล้วก็เนี่ยนึงบัดเลเลโคนกูว่าเราโจเนี่ยจอปาพมือโอโลเลขลา โลละละเนี่ยนึกว่าโจดูเลือเออ ลอปลีลาซอดละปะเลก็เซนอกาบะ อันนี้บลอเนี่ยปะพอควาพอสักควานี่เนาะอากาเซชี ภาษาเทวดาอาสักเลวก็จอปาพมือลอ เล่นเล็กปาเนี่ย แลตกาแลเล่นเล็กคนเนี่ยกูว่าเราโจไปดะลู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 ตะคัตตาซอผู้ซอเปลู ลอบูบาเราก็บูบาบาชาดูจอปะพมือกันดูเกตเกตเกตละ ว้าพอลอ อืมอย่าว่าพอลอเมสาเสล็ดเด เกตเกตเกตละลอบาชาดูเราก็บูบาลอเซบาเล็กปาซอดละ และคีกากามาซาดิเน และเสกากาเลก็บูเปรทอกาเซชีเน และเราก็จะปะพมือจะเซนนอกาบะ เออ อันนี้เราดจบโพแคกาดจบโพแคกา อะเทกุเทกุพัดโดรเพล เทกุภาษาเลสักเลวีอซิมุโควาจะนี่ล่ะ โตก็ดเลปลากาเซชีเน ให้เก็บปรปปปเตวดาจบปะพมือปะเลก็เลก็สินกาเวนนาหัวดา ก็ดาอ๋อเนี่ยเลก็จบปะพมืออามาซาดิเลจะลออะเรียอเวเตดาจบปะพมือกาดูเกเกเกตลาเกปุเกเปบาชาปะเลก็สินกาบะ အဖဝဲဒါလိုလေချူနေလေကပါနေပလေကောစင်နောကဘာတကလေလေကောမစီဒကနေကဲနေချပါမအတေဝဲဒါဒီနေမောအဝဲနာဟွေဒါတေဒါအမနေချကလက်ကိုဝါတော့ကချပါဖမှုကေချီကေလေ บาชาสเตเลโอก็บะเมวดาเลสเกลจอโผเคลตะกรตาลซาเดจอปาพมือบะ เวดเลเนี่ยวิทอกุพัดดาวรุปเลยเนี่ยแล แลตุเล็กปาเนกว่าละโจเวดาลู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 ตนัดจปรึละเกตะครับเออแต่ซอดซอผู้ซอแปตะคลุทีดิจอปาพมืออเมซาดิดาข้าโคคีซาชั่วโมงเลยปรึละเกจุกเกลาตะไคดูปะเตเลวกอนอกาบะตมาบะ บาชาตะคอเลอาข้าโคคีซาเนอากุพัดโดรุปเลยเนี่ยบลาทอดบลาทอดเล็กปาเนี่ยในบลอบักคอนเดตพลาบลอบา กูลอเกยอากจาดลอเกดเจลอพอกูคีเนลอจืลอเซบรึโลโอ้จปาพมืออเมญาเน กูลอจืระเวลอจืเจกจาลอจืดอลกูโคระเลกว่าทอดจปาพมือแม่ปรุลาเกมากิเลจะลออีบลอจปาพมือได้ดาเออเออก็โจขอปาดือในบลอปัสสิญญาดอที่ดอกอเตวดา กว่าเลวก็จปาพมือเซลีเนาะกว่าแล้วกว่าเกลอมีวดาจบผูกแคเรจปานาฮูวดาเออในบลอดือสุคือสักคือได้บลอดือมาทอบกาวล่ะ แก้ถอเกตโลจปาปะตาอุตาเซเนาะจบผูกแค เอออีคาบาคาคือเล ปอเลเปลเลจะเฮเตตินีใหญ่เนาะเมกนะไม่มือ กดไลค์กดแชร์ กันนาเมตเมื่อวิสาจูเนาะตาบลึ